สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ มาบ้านครับมาบ้านมาหอดไฮ่หอดนานะครับ มาพ้อกับ เนี่ยครับ เจ้าของฟาร์มสงวนฟาร์มครับ <laughs> มาพ้อสงวนฟาร์มเพิ่นครับ มาไฮ่มานาครับ ก็ได้นี่แหละครับ มาหอดก็ลงไฮ่ลงนาครับ ได้เสียมได้เสียม ว่าสิหาแนวกินแลงครับมื้อนี้ หาแนวกินแลงนะครับพาพี่พ่อน้องนะครับ มาขุด เบิ่งหน่อไม้เนาะครับเนาะ ย่างนำเจ้าของเพิ่นก่อน
ป่าดอกกระเจียว
ครับ มื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดป่าดอกกระเจียวเพิ่นว่า เนี่ยครับเพิ่นสิพาไป เอาหน่อไม้เพิ่นว่าเพิ่นสิพาเอาหน่อไม้ นะครับ มาเบิ่งว่าหน่อไม้เพิ่นสิ ออกหลายปานใด โอ้ยพี่น้อง นี่ครับ ดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียว เนี่ยครับ ดอกกระเจียว นี่แหละครับ วิถีชีวิตเนาะครับเนาะ การสร้างป่านะครับ เท่ากับเอิ้นว่าเป็นแหล่งอาหารนะครับ เป็นแหล่งอาหารเลยครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ดอกกระเจียวก็มีนะครับเด้อพี่น้อง นะครับเป็นเพิ่นสิเฮ็ดเป็น ป่านะครับเนาะปลูกป่า ไว้หลายๆนะครับนี่ดอกกระเจียว ฝั่งนี้ก็มะม่วงครับ ต้นมะม่วงนะฮะกำลังออกลูกออกผลเฮือนครับ มาหอดพี่น้องเอ้ย ก็ฟ้าวเลยนะครับ มาหอดก็ฟ้าวมาลงเลยเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เนี่ยครับ อุ้ยพี่น้อง โมเมนต์ว่ามีแต่ป่าดอกกระเจียวเลยพี่น้อง เห็ดก็มีครับ พอแล้วพี่น้องนี่แหละ นะสงวนฟาร์มครับพี่น้องนะบริเวณนี้ อันนี้ บ่อนะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลาเป็นอาหาร นะครับบ่อกุ้งบ่อหอยนะครับเลี้ยงคะเข้าสมกันไป นะครับ ในบริเวณครับพี่น้องนะก็มีบ่อนะครับเนาะแล้วก็สิเฮ็ดพื้นที่ว่างเป็นสวนนะครับเฮ็ดเป็นสวนสวนผสมครับมีพวกหมากไม้ผลไม้นะครับ แล้วก็มีไม้ใหญ่ นะครับ ให้เป็นร่มเงา นะครับ เนี่ยครับ ป่าอุดมสมบูรณ์เท่ากับมีของป่าไว้กินครับ เห็ดครับพี่น้อง เนี่ยครับ มาไห้มาหน้า พี่เห็ดครับพี่น้องเห็ดกอครับ เห็ดกอ เนี่ยครับ ออกครับเห็ดกอกำลังออกครับ โอ้ยเต็มเลยพี่น้องพี่ น้องขวดพ่อ เต็มเงาอยู่ครับ บ่อึดแต่สิกินครับพี่น้องมื้อนี้ ใจครับอยากกินเบิดครับ บ่ ว่าที่เป็นแกงหน่อไม้แกงเห็ดกอนะครับ ดอกกระเจียวกับดอกพร้อมพี่น้องเอ้ย เนี่ยในสาก็มีมะหอย นะครับ โอ้ยเห็ดออกหลายครับพี่น้องพี่จุ่มนี่ก็มีครับ เนี่ยครับพี่น้อง โอ้ยหลายครับ เป็นหมูเลยครับนี่ครับพี่ เนี่ยครับ โทษครับพี่น้อง เนี่ยครับ จุ่มนี่ก็มีครับพี่น้องเบิ่งเด้อ มีแต่เห็ดครับ โอ้ยป่าเห็ดอีหลีครับอุดมสมบูรณ์อีหลีครับมาปีนี้
ฟังทียังนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ฟังทียังนะ
ป่าเห็ดครับ อากู พี่น้อง ขอใส่คำนี้ครับ อากู เห็ดอีหลีครับ เห็ดจังพี่น้อง เห็ดจังไดก็ได้ตัวเนาะเห็ดเกิดในดินเฮาเนาะเห็ดเกิดในทีเฮาสิกินก็ได้สินอนเฝ้าเฮ็ดจังไดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กันจะมีความสุขพี่น้องอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้พี่น้องหมู่หนึ่งครับ พี่ บ่ต้องไปหาไก่พี่น้องเนี่ย นี่ครับ พี่น้องแม่นบ่ เนี่ยครับ เห็ดทั้งนั้นเลยครับพี่น้องมีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย โอ้ยครับ อยากหยังได้กินนี่หลีครับพี่น้องเนาะครับเนาะวิถีชีวิตวิถีเกษตรวิถีบ้านเฮาครับ อยากหยังก็ได้กินครับ นะครับ
ปลาทางนี้ไม่กินเลยเนี่ย
ครับโอ้พี่น้องเอ้ย
ดูที่ตัวเอง
จักสิกินได้หยังแน่ครับบาทนี่
ดู
โอ้พี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เต็มเบิดครับพี่น้องพูดมีแต่เห็ดอ่อยต่อยเลยพี่น้อง พูด ป๊าดพี่น้องเอ้ย บ่หวาดบ่ไหวครับมื้อนี้ อยู่แต่ในเมืองไรครับตื่นเต้นครับกลับมาบ้านเจ้าของครับฝ่าวมาให้มาหน้ามาเบิ่งก่อนนะหัวสวนเป็นอย่างได นะครับมาเห็นสภาพแบบนี้ครับพี่น้อง ตื้นตันชื่นใจครับนะฮะที่ห้างอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะมีฮอดดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียวก็ขึ้น นะครับหมากไม้ ผลไม้นะครับออกลูกออกผลเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย ยิ่งเนี่ยมาเห็นครับเห็ดครับ เกิดอย่างหลายเลยครับเกิดแบบหลายเลยครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะพี่น้อง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ดีครับ
ในป่ามีเห็ด
ครับ <laughs> อย่างเพิ่นบอกนะครับคนโชคดีนะย่างเข้าป่ากับพ่อเห็ดครับพี่น้อง ครับผมครับเมื่อมื้อนี้เดี๋ยวผมจะ หาของไปกินแลงก่อนครับ ตัดสินใจก่อนว่าสิเอาหน่อไม้ไปแกงหรือเอาเห็ดไปแกงครับมื้อนี้ครับมันหลายอย่างแห้งครับพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ